สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเบลเบลค่ะ และนี่คือเบลเบล present วันนี้นะคะขอมาพูดสิบอันดับนะคะ เป็นสิบสโมสรที่มี อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะของแฟนบอลนะคะ ที่เข้าไปชมในการแข่งขัน อันนี้ก็จะเลือกนัดที่มีคนเข้าไปชมเยอะนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะทุกคน มาเริ่มที่อันดับหนึ่งกันเลยค่ะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ก็เป็นอันดับหนึ่งของวงการคนเข้าไปดู ก็ถือว่าเป็นทีมนะคะที่มีฐานแฟนบอลที่ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นการให้กำลังใจในสนามเหย้านะคะที่มากที่สุดในโลกประจำปีที่แล้วเลยนะคะ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะทุกคนเข้าชมประมาณอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบ คนค่ะ ทีมต่อไปนะคะเป็นสโมสรของบาร์เซโลนาค่ะ คนนี้ก็บ่อยครั้งนะคะที่บาร์เซโลนาเนี่ยไม่สามารถขายบัตรได้หมด แต่ก็จะมีที่ว่างๆบ้าง แต่นี่ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่มีคนเข้าไปชมเยอะมากๆนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนค่ะ สโมสรถัดไปนะคะ โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะคะ อันนี้เนี่ยเมื่อปีช่วงโควิดเนาะ มาตรการในการแพร่ระบาดโควิด ช่วงนั้นเนี่ย การแพร่ระบาดมันค่อนข้างเยอะนะคะ แมตช์แรกที่แบบอยู่ในช่วงนั้นเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ คน แต่ปัจจุบันนะทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็มากขึ้น ค่าเฉลี่ยการเข้าชมเกมอยู่ที่ หกหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ ต่อไป เวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะ ก็เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จอาจจะยังไม่เทียบเท่ากับทีมอื่นๆหรือในประเทศนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าอนาคตนะคะ แฟนบอลของเขาเนี่ยจะเป็นจะเยอะมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการที่เขาเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นฟุตลุ้นฟุตบอลทั่วยุโรปอย่างต่อเนื่องอย่างนี้นะคะ หรือว่าโดยเฉพาะแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะคะ เขาก็น่าจะมีฐานแฟนบอลที่มากขึ้น ค่าเฉลี่ยการเข้าชมนะคะ เมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด คนค่ะ บาเยิร์นมิวนิกนะคะ สำหรับทีมนี้เชื่อว่าเป็นสโมสรที่มีแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามอาริอันอารีนามากที่สุดเป็นอันดับห้านะคะ ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็สำหรับ การเข้าสู่สภาวะปกติของการที่แบบผ่านช่วงโควิดมาเนาะ ทุกอย่างก็หยุดชะงักไปซะทุกอย่างแม้กระทั่งเกมกีฬานะคะ ก็ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณที่ หกหมื่นสามร้อยหกสิบสอง คนค่ะ ทีมต่อไปนะคะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะ ใครที่เป็นสาวกไก่เดือยทองของเรานะคะ เชื่อว่าก็อยากตบเท้าเข้าไปเชียร์ทีมที่ตัวเองรักนะคะ หรือว่าเป็นพวกสนามเหย้าที่พวกเขาไปเนี่ย แฟนบอลเขาก็แน่นอนค่ะ ต้องเหนียวแน่นแล้วก็พยายามไปให้กำลังใจทีมของตัวเองแน่ๆนะคะ ค่าเฉลี่ยของการเข้าชมอยู่ที่ หกหมื่นเก้าสิบสี่ คนค่ะ ทีมต่อไปอาร์เซนอลนะคะ ใครๆก็รู้จักทีมนี้ดีค่ะ เขาเนี่ยค่ะเป็นในปีที่แล้วเนาะ เขาเป็นตำแหน่งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะคะ แน่นอนว่าว่าคนเนี่ยก็เหนียวแน่นอยากไปชมเกมจริงๆของเขา ปีที่แล้วก็เริ่มมาตรการเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ ในต่างประเทศทุกคนมันจะไม่ได้ไม่ได้เหมือนในพื้นที่อื่นๆด้วยแบบแถบยุโรปอะเขาก็จะไม่ค่อยใส่แมสกันแล้ว เอ่อ ใช้ชีวิตปกติ การเข้าชมเนี่ยเขาก็เลยค่อนข้างจะแบบฟื้น ฟื้นไปเร็วนะคะ ฟื้นเร็วไปเร็วเลยนะคะ ก็ไม่แปลกใจนะคะที่ยอดการขายตั๋วของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ โดยปีที่แล้วเนี่ยที่สนาม เอมิเรตส์ สเตเดียม นะคะ ก็พุ่งขึ้นสูงมากๆนะคะ ค่าเฉลี่ยของการชมเกมอยู่ที่ หกหมื่นยี่สิบแปด คนนะคะ ต่อไป กลาสโกว์เซลติกนะคะ ลูกหนังแห่งลีกสกอตแลนด์ค่ะ คนนี้นะคะ สาวกม้าลาย เขียว ขาว ก็เป็นทีมที่นักเชียร์ต่างๆนะคะ หรือแฟนบอลต่างๆเนี่ย ก็น่าจะล้นหลามพอสมควรนะคะ ความสนุกของเกมนะคะ ที่เขาแข่งเนี่ยก็ค่อนข้างดี ค่าเฉลี่ยของการเข้าชมอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ด แปดสิบ นะทุกคน และสุดท้ายนะคะ อ๋อ แต่ยังไม่ท้ายสุดนะทุกคน อินเตอร์มิลานค่ะ มีค่าเฉลี่ยแฟนบอลเข้าชมเนี่ย มากกว่า เอ ซี มิลาน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คนค่ะ และสุดท้ายนะคะ อันดับ สิบ อยู่ที่ เอ ซี มิลานค่ะ ทัพปีศาจแดงดำของเรานะคะ ก็มีค่าเฉลี่ยของแฟนบอลเข้าชมนะคะในบ้านนะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คนค่ะ ซึ่งเป็น เอ่อ อันดับสองในเกม ลีกสูงสุดนะคะ ในสนามแห่งประวัติศาสตร์ซานซีซานซีโร่นะคะ แต่ปัจจุบันอาจจะมีการทุบทิ้งนะคะเพื่อสร้างใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นค่าเฉลี่ยนะที่เกิดขึ้นนะคะในเมื่อปีที่แล้วค่ะ ก็ไม่อย่าเพิ่งเอามารวมกับปีนี้นะทุกคนเพราะปีนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการรวมค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม มีแต่เป็นค่าเฉลี่ยของ สองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยทีมฉันตั้งเยอะทีมน้อยนะ มันคือการเก็บรวมสถิตินะคะ แล้วก็เป็นแค่หนึ่งแมตช์นะทุกคนทั้งหมดเนี่ยเขาก็เลือกหนึ่งแมตช์ที่คนยอดเข้าชมเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงแบบทีมเหย้าทีมเยือนหรือว่าในลีกต่างๆ อาจจะไม่ใช่ลีกเดียวกันนะ อาจจะเป็นลีกอื่นๆนะคะ ที่เขาเอาเอามาจัดอันดับนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อมันไม่ได้เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น มันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วในแต่ละช่วงแต่ละลีกนะคะ อย่างอันเป็นพรีเมียร์ลีก อันเป็นเอ่อลาลีกา อย่างเป็นเอ่อ ลีกต่างๆนะคะ ของทาง ฝั่งเขานะ ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นทีมของ ใครในดวงใจของใครบ้างนะคะ ถามว่าบางทีมก็คุ้นใช่ไหม คุ้น เพราะบางทีมก็อยู่ในพรีเมียร์ลีก ลาลิก้าอะไรก็มีสลับสับเปลี่ยนอยู่แล้ว ก็พอคุ้นชื่อบ้างบางทีมอาจจะไม่ได้คุ้นชื่ออาจจะหยิบจับมาพูดคุยกับเพื่อนๆใน ครั้งต่อๆไปแล้วกันนะคะ ช่วงนี้การพูดชื่อทีมเป็นสิ่งที่เบลกลัวมากเลย หรือไม่ก็ชื่อของ นักบอลนะคะ อันนี้ก็กลัวเหมือนกันเพราะว่า รู้สึกว่าไม่ได้ค่อยคุ้นชินกับปากสักเท่าไหร่ก็แบบเฮ้ย ภาษาอังกฤษเนาะ แน่นอนว่าไม่ได้มีอะไรถูกหรือผิดจนเกินไป ทุกอย่างมันก็ ขึ้นอยู่กับการอ่านของเรา แต่บางครั้งกลัวเพื่อนๆงงเหมือนกัน เอ๊ะ มีนี่ทีมเหรอ มันมีนะทุกคน ถ้าเราอ่านชื่อทีม ชื่อลีกแบบแปลกๆงงๆแบบ เช่น วันนี้ เอ่อ อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือทีมอินเดียอย่างเงี้ย เอ่อ ทีมของแบบ ทางแบบออกเสียงยาก สเปน ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยที่เป็น ชื่อที่แบบเราไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พยายามที่สุดแล้วนะคะที่พยายามอ่านให้ถูก อ่านตามที่แบบเออมันน่าจะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าตรงไหนอ่านผิดอ่านเพี้ยนยังไงนะคะ ก็ต้องขออภัย งงๆตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ปีนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยัง เอ่อเตรียมฉีดวัคซีนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมไปฉีดตามระยะเวลาที่ ถึงแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม ก็ยังคงอยากจะเตือนเพื่อนๆอยู่แต่ว่าระมัดระวังกันให้ดีๆ ตอนนี้เบลคิดว่าเครื่องกรองน่าจะขายดีที่สุดในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าในบ้านเราอ่ะ เอ่อ มันก็มีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ย ถึงอาจจะไม่ได้มากเท่าข้างนอก แต่ว่าใช้ไว้ก็เพื่ออากาศที่ดีขึ้นบริสุทธิ์นะคะ กรองสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทุกอย่างก็จบสวยงามนะคะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ เผื่อเบลนะคะจะหยิบจับขึ้นมาพูดคุยกับเพื่อนๆในครั้งหน้าค่ะ วันนี้นะคะเบลก็ขอตัวลาไปก่อน วันนี้เบลขอบคุณค่ะ